คลิปในวันนี้รีวิวใช้งานหน้าจอมอนิเตอร์ของทาง FEELWORLD P6X ครับ เรื่องของดีไซน์รูปทรงเนี่ยสวยงามทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดคีย์ลัดนั่นเองปุ๊บ อันนี้คือสีที่ผมใส่ LUT เข้าไปแล้วนะครับ สีก็จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวใช้งานนะครับ ตัวหน้าจอมอนิเตอร์ของทาง FEELWORLD นะครับ ซึ่งวันนี้มาถึงอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น FEELWORLD P6X นะครับ ตัว P6X เนี่ยราคาอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถอัปเกรดทำให้หน้าจอใหญ่ขึ้นได้ก็คือตัว P6XL นั่นเองนะครับ ตัวนั้นจะราคาแพงกว่า 1,000 บาทนะครับสำหรับหน้าจอของทาง FEELWORLD แต่ว่าวันนี้เรามาดูเรื่องของหน้าจอตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ขนาด 5.5 นิ้วของทาง FEELWORLD นะครับ 5,990 บาทครับ มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เป็นประกันศูนย์ไทยสบายใจหายห่วงครับ ส่งด่วนซ่อมไวสบายใจหายห่วงได้เลย กับสติกเกอร์ของร้านเทพแก๊ตเจ็ทของเรานั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการใช้งานการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องนี้นะครับ ราคา 5,990 บาทนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น P6X นะครับ ส่วนใครที่อยากได้หน้าจอขนาด 6 นิ้วเต็มนะครับ ก็ไปที่ตัว P6XL นะครับ ตัวนี้ 5.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของที่อยู่ในกล่องนะครับ สไลด์ออกมาตรงนี้ กล่องออกมาตรงนี้ครับ เราก็จะเจอกับตัวคู่มือนะครับ การใช้งานนะ นี่มีมาให้นะครับ แล้วก็จะเจอกับตัวหน้าจอเลยนะครับ นี่ตัวหน้าจอของทาง FEELWORLD P6X นะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นนะครับก็คือนี่เลยครับเรื่องของ body นั่นเองนะครับ อันนี้ที่แปลกกว่าตัวซีรีส์อื่นของทาง FEELWORLD นะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมแบบ CNC เลยนะครับ เห็นไหมเรื่องของดีไซน์รูปทรงเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับเรามาดูที่ด้านบนของตัวหน้าจอก่อนนะครับ ด้านบนของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมีเรื่องของรูระบายอากาศนะครับ มีรู1/4 นิ้วนะครับ แล้วก็ปุ่มคีย์ลัดต่างๆ มีมาให้ 4 ปุ่มตรงนี้ อันนี้คือด้านบนนะครับ ส่วนตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็มีรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรูเกลียวเส้น1/4นะครับ พร้อมกับปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ มีพอร์ต HDMI ให้ 2 พอร์ตนะครับ จะเป็น HDMI in แล้วก็ HDMI out นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีช่อง DC in ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถรับภาพจากกล้อง แล้วก็ส่งภาพจากหน้าจอตัวนี้ไปที่หน้าจอตัวอื่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัว จอนะครับ P6X ก็จะมีรูเกลียวเซน1/4เหมือนกันนะครับ มีพอร์ต Type C นะครับ สามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลด LUT ผ่านพอร์ต Type C ตรงนี้ได้ครับ มี 3.5 มิลลิเมตรหูฟังมอนิเตอร์นะครับเราสามารถเสียบหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้ แล้วก็มี DC out ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรูปร่างลักษณะนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็ช่องเสียบแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ NPF 550 จนไปถึง 970 เลยนะครับ เห็นไหมว่า ดีไซน์สวยงามมากสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้นะ body เป็น CNC นะครับเห็นไหมสวยงามจริงๆ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ที่มีอยู่ในกล่องอีกนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ตัวอื่นให้อีก อย่างเช่นตัว นี่ผมรอมานานแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ของทาง FEELWORLD ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้หลักๆเนี่ยไอตัวจับหน้าจอเนี่ยมันจะเป็น ตัว L ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ใหญ่ด้วย มาถึงตอนนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ให้แล้วก้มเงยได้แล้วก็ไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ติดตั้งกับตัว Hot Shoe นะครับ มีพร้อมกับเกลียวล็อกนะ ด้านบนก็จะเป็นเกลียวเซน1/4นะครับ เวลาเราใช้งานใช่ไหมเราก็ติดตั้งเข้าไปที่ตัวหน้าจอตรงนี้ได้เลย หมุนเกลียวไปได้เลยนะครับ แบบนี้ตัวเกลียวของตัวหน้าจอ P6X เนี่ยมีตั้งแต่ด้านบนนะครับด้านบน ด้านล่างนะครับ ด้านข้าง ฝั่งนี้ มีมาให้แบบเยอะมากๆ พอติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้ติดตั้งเข้าไปกับตัว hot shoe ของตัวกล้องได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้ง พอติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ล็อก แบบนี้เลยปุ๊บอยู่นะครับ เราสามารถที่จะปรับก้มเงยได้แบบนี้เราต้องการปรับก้มเงยแบบไหน ก็สามารถที่จะปรับได้เลยนั่นเองนะครับ มีมาให้แล้วนะสำหรับตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลย อุปกรณ์ติดตั้ง จอตัวนี้นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังมีตัวนี้มาให้อีกนะครับ ตัวนี้เป็น USB นะครับ เป็นตัวแปลง USB to port Type C นั่นเองนะครับ สามารถเอา ตัว thumb drive นะครับ ไปโหลด LUT โหลดเฟิร์มแวร์เข้ามานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ด้านล่างของตัวจอนะครับ ด้านล่างของตัวจอเนี่ยเขาจะมีพอร์ต Type C ตรงนี้เราก็เสียบเข้าไป แล้วเราก็เข้าสู่ฟังก์ชันการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าดาวน์โหลด LUT ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีมาให้ครบครันเลยนะ มาพร้อมกับตัวสาย HDMI 2 เส้นนะครับ นี่ มีมาให้ 2 เส้นแบบนี้เป็น HDMI to HDMI แล้วก็ HDMI to Micro HDMI นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดในชุดของตัว FEELWORLD P6X นะครับ ราคา 5,990 บาท เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่มีมาให้อยู่ในตัว P6X กันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเชื่อมต่อก่อนนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ เป็น NPF 550 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อสาย HDMI นะครับ เข้าไปที่พอร์ต HDMI in ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการต่อหน้าจออื่นแยกนะครับ ก็ต่อไปที่ HDMI out นั่นเองนะครับแค่นี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไปต่อที่ HDMI ของตัวกล้องได้เลยนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานของหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ มันจะมีปุ่มด้านบนด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถกดได้ถ้าเกิดเรากดไปทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดคีย์ลัดนั่นเองนะครับ เห็นไหมว่าจะมีพวก Vector Scope Waveform อะไรต่างๆ Histogram นะครับ ก็จะมีขึ้นมาให้อยู่ด้านบนของตัวหน้าจอของเรานะครับ กดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือปิดพวกตัวฟังก์ชันการดูแสงดูสีนะครับ มีพวก F2 นะครับ เรากดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดปิดฟังก์ชันต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถไป custom เองได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว F3 นะครับ เราสามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ มีคีย์ลัดให้ F1 F2 F3 นะครับ กดเปิดกด1ที กดปิดก็กดอีก1ทีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มเมนูเราก็สามารถกดเมนูให้ฟังก์ชันของเมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ได้ แต่ว่าอันนี้นะครับเราไม่ต้องกดปุ่มด้านบนก็ได้นะ เราแตะไปที่หน้าจอ 2 ครั้งก็ได้นะครับ 1 2 ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีเรื่องของฟังก์ชันเมนูเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับ ไอ้ตรงนี้เมนูแรกนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการดูแสงดูสีต่างๆ นั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดฟังก์ชันนี้เข้าไปกับตัวหน้าจอได้ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ on พวก waveform พวก histogram หรือว่า vector scope นะครับ เราสามารถเปิดไปที่หน้าจอนี้ได้เลย กดปิดก็กด off ไปตรงนี้ได้เลยครับ หน้าจอทัชสกรีนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะครับ มี waveform ครับ สามารถกด on ได้นะครับ เนี่ยจะขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วคราวนี้เราสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของตัว waveform ได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้เข้มเท่าไหร่นะครับจะให้เป็นการดู waveform แบบไหนนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลย หรือว่าเราจะปิดก็สามารถปรับตั้งได้ หรือว่าเราจะย้ายตำแหน่งนะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรเงี้ย เราสามารถกดเลื่อนได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการกดปิดนะครับ เราก็กด off ไปเลยครับ แบบนี้ หรือว่าจะเป็นพวกตัว vector นะครับ vector เนี่ยเราก็สามารถเปิดได้เลยตรงนี้ปุ๊บ on นะครับ vector scope ก็จะเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวาอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านบนเนี่ยเราสามารถปรับได้เลยนะครับ ตรงนี้นะกดปิดได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ histogram นะครับ เราสามารถเปิดได้นี่ก็จะมี histogram ขึ้นมานะครับ เราก็เปลี่ยนคุณสมบัติได้ว่าอยากดูแสงแนวไหน แล้วก็สามารถเลื่อนได้เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงนั่นเองนะครับ แล้วก็มี Focus Axis นะครับ กด on เข้าไปเห็นไหมครับ มันจะมีเรื่องของโฟกัสเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับนะครับความเข้มหนาอะไรต่างๆได้นั่นเองนะครับก็สามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว audio นะครับ หรือว่าเสียงเนี่ยเราสามารถกด on ได้นะครับ ก็จะมีเกรนเสียงขึ้นมาที่ตรงนี้ กดปิดก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เรื่องของการตั้งค่าหน้าจอเนี่ยกดไม่ยากเลยนะครับ เห็นไหมปุ๊บผมเปิดปิดอะไรต่างๆเนี่ยกดได้ง่ายมากๆเลย นี่กด off กด on นะครับ แล้วก็จะมีตัว over exposure นะครับ ก็คือถ้าเกิดเรากด on ปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยตรงนี้แสงเกินนะครับ เราสามารถดูแสงได้ สมมุติว่าเราเปิดเป็น log อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเปิดได้ว่าจะดูแสงเกินไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ปิดก็กด off ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวเช็คสีนะครับก็มีเขียวนะครับ มีแดง มีน้ำเงินนะครับ มีเทา นั่นเองนะครับ หรือว่ากด off ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วมี false color นะครับเราก็สามารถกด on ได้ แล้วก็เปลี่ยน รูปแบบได้นั่นเองนะครับ กดปิด อันนี้ก็คือฟังก์ชันแรกนะครับก็คือการดูแสงดูสีนะครับ เรากดไปที่ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็คือเข้ามาที่ฟังก์ชันเมนู แรกแล้วนะครับตัวที่2ครับเป็นพวก marker นะครับ ก็จะมีพวก grid นะครับ เรากด on ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีของตัว grid ได้นะครับ ว่าจะให้เป็นสีอะไรนะ หรือว่าจะขนาดอัตราส่วนเท่าไหร่ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเรากด off นะครับ ก็ปิดไปเลย แล้วก็จะมีเรื่องของเฟรมช่วยดูนะครับ ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อัตราส่วนได้นะครับ ว่าจะขนาดเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ปิดก็ off ไปเลยครับ แล้วก็มี center marker นะครับ กด on กด off ได้นะครับ กด on ก็คือมี จุดตรงกลางนั่นเองนะครับ เป็น marker กึ่งกลางนั่นเองนะครับ ปิดได้เลย เปลี่ยนสีได้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นตัวกรอบนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้กรอบตัวนี้ควบคุมได้ว่าเราต้องการถ่ายอัตราส่วนเท่าไหร่ ดูเฟรมได้ อันนี้มีแนวตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยเราสามารถที่จะปรับได้ว่าจะปรับเป็นขนาดไหนกด off นะครับ ก็ปิดไปเข้าสู่หน้าจอปกติ กด 2 ทีเมนูมาเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับ Image ครับ เราก็สามารถเลือกได้เป็น Over Screen หรือ Under Screen นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเฟรมได้ว่าจะให้อัตราส่วนเฟรมเนี่ยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เห็นไหมเขาก็จะ crop ด้านข้างด้านหน้าอะไรแบบนี้ไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ กด auto ก็ได้นะครับ เวลาเราเสียบตัวภาพแบบไหนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น auto ให้เราไปเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น anamorphic นั่นเองนะครับ เลือกอัตราส่วนได้ว่าจะให้เป็นอัตราส่วนไหนนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตารูปร่างแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยกด 2 ทีเมนูมาครับ แล้วก็ สามารถที่จะปิดได้นะครับ ปิดไปเลยแบบนี้ก็เข้าสู่หน้าจอแบบปกติธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกลับหัวกลับหาง rotate นั่นเองนะครับกลับหัวนะครับนี่เราสามารถเลือก on กดกลับหัวได้แบบนี้ flip ได้นะครับ flip กลับหัวหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ ผมเลือกแบบธรรมดาหรือว่ากดปิดไปเลยก็ได้นะครับ เผื่อบางทีเนี่ยเราติดตั้งหน้าจอนะครับ ต้องการ มีแนวตั้งแนวนอนเราก็สามารถปรับได้เลยซูมนะครับโหมดซูม เราสามารถที่จะกด 2x นะครับ 4x กด on ก่อนนะครับ กด 2x นะครับ 4x 9x 16x หรือว่า user นะครับ ก็คือปรับซูมเองได้เลยแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้คือโหมดของการซูมต้องการปิดกด off ไปเลยครับ แล้วก็จะมีตัวอัตราส่วน P2P นะครับ เป็น 1 ต่อ 1 นะครับ กด on ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ กด off ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นตัว user นะครับ การตั้งค่า user ต่างๆนะครับ ก็จะมีตัว LUT นะครับ เราสามารถกด LUT ได้ แล้วก็มีตัว LUT มาให้เราอยู่แล้วนะครับ พอกดเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือ LUT standard ที่เขามีมาให้นะครับ เราสามารถเอาตัวอะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้เนี่ยเสียบเข้าไปเพื่อทำการติดตั้ง LUT ได้ อันนี้คือปิดนะครับ ผมถ่ายเป็น Log เนี่ยมันก็เป็นสีจืดๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมเปิดตัว LUT นะครับผมเปิดตัว LUT ให้ดู ผมเลือกเป็นแบบ on ตัวนี้ครับ นี่ S log นะครับ หรือว่าผมถ่ายด้วย log C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2V 709 นะครับปุ๊บ อันนี้คือสีที่ผมใส่ LUT เข้าไปแล้วนะครับ สีก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเรามาดูใหม่ ต้องการปิดนะครับ ก็กด off ไปได้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลด LUT ใส่เข้าไปในช่องพวกนี้ได้เลยนะครับ HDR นะครับ เปิดไหมสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น HLG 3 HLG 2 หรือว่า HLG 1 สามารถเลือกได้เลยนะครับนี่เห็นไหม กด off นะครับ ก็กลับมาสู่สีจืดธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของแสงสีอะไรต่างๆ ของตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Display นะครับ เราสามารถเลือกได้จะเป็น Limit เป็น Full หรือว่า Auto นะครับ กี่เคลวินอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเลือกได้จะเป็นโทนสีส้มอะไรอย่างนี้ สามารถเลือกได้หรือว่าจะปรับเองที่ด้านล่างก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็เปิดกด Auto แล้วก็กด User หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว key นะครับ ตัว key ด้านบนก็คือด้านบนตรงนี้ key 1 2 3 นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ F1 อ่ะเป็นฟังก์ชันอะไร F2 เป็นฟังก์ชันอะไร เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ย เวลาเรากด F1 F2 หรือ F3 นะครับ มันจะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวตั้งการตั้งค่า System นะครับ ก็จะมีตัว User Switch นะครับ เราสามารถเลือกได้ 1 2 3 4 นะครับ ตั้งภาษานะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ แล้วก็จะมี OSD นะครับสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆนะครับมีพัดลมนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เป็น cooling mode นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะ เราสามารถกด on ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดเบอร์ได้ด้วยนะครับ เนี่ยเราต้องการขนาดไหนเรากด on ไปได้เลย มันก็จะมีพัดลมนะครับ เบอร์ 5 เนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับว่าเบอร์ 5 เนี่ยมันแรงแค่ไหน อันนี้คือเสียงพัดลมของเบอร์ 5 นะครับ ซึ่งเสียงพัดลมของเบอร์ 5 เนี่ยจะแรงมากๆเลย เราสามารถเลือกเบอร์ของพัดลมได้นั่นเองนะครับ เป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ ถ้าเกิดต้องการเสียงเงียบๆก็กดเบอร์ 1 ต้องการพัดลมแรงๆระบายอากาศเร็วๆนะครับ ก็กดเบอร์ 5 ได้เลย แรงมากๆสำหรับพัดลมระบายอากาศ แล้วก็ต้องมีตัวรีเซ็ตการตั้งค่านะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับที่เขามีมาให้นะครับ อยู่ในตัว FEELWORLD P6X นั่นเองนะครับก็จะมีฟังก์ชันมาให้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ และนี่แหละครับก็คือหน้าจอมอนิเตอร์ของทาง FEELWORLD นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดูพรีเมียมมาก ๆ ในราคาแค่ 5,990 บาทเองนะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่น่าใช้มาก ๆ มีฟังก์ชันต่างๆ มาให้แบบครบครันเลยนะครับ คิดถึงจอจีน คิดถึงร้านเทพแกดเจ็ตส่งด่วนซ่อมไว เคลมไว สบายใจหายห่วงได้เลยครับ กับโลโก้นี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเรายังมีหน้าจอของทาง FEELWORLD อีกหลากหลายรุ่น หลากหลายขนาดมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ